สวัสดีครับ แปะเสือครับ วันนี้จะมาดูเกม Line Rangers กันอีกที คือ อ้าว เปิดมาก็เจอนะครับ โอ้ดีเลยนะครับเนี่ย มีโอกาสได้แปดดาวที่เป็นธาตุแสงธาตุมืด แล้วก็แปดดาวแบบตัวที่ยังใช้ได้นะครับเนี่ย อันนี้ดีเลยอ่ะ ดีเลย ถ้าเป็นอีเวนท์ที่ ที่โอเคนะครับเนี่ย เนี่ยฮะตัวนี้ เป็นพิกอัพแปดดาวกับแปดดาว ultra ซะด้วยสิครับ เอางี้แล้วกัน เรามาเปิดดูกันนะครับ เก้าร้อยบี้ ดูซิว่าจะได้อะไรบ้าง ไปครับ ตึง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 คือแปดดาวหลายตัว อันนี้ ไอ ดี ลองนะครับ ผมยังต้องการอยู่ อัฟโฟไม่เอา โอ้โห โอ้โห ออกง่ายนะครับเนี่ย ผมมีแล้ว ก็โอเคนะฮะ ได้ ได้ ได้ซารี่ตัวนี้มาจริงออกง่าย ออกง่ายเลยนะครับเนี่ย อ๋อ สุ่มได้ห้าครั้งเหรอครับเนี่ย โอเค โอเคครับ ห้าครั้งคือสาม ห้าสิบห้าพันห้าร้อยรูบี้นะครับ อืม อืม โอ้โห เห็นไหมฮะ สาม โอ้โห มูลหมอดู ไอดีนี้ไม่มีครับ โอ้ แซลลี่เห็นน้อย ได้ครบเลยครับ คุ้มนะครับเนี่ย กาชาชุดเนี่ย เอ่อ ใครที่ไม่มีพวกธาตุ ธาตุแสงบางตัวเนี่ย อย่าง ผมว่าออกง่ายเลยด้วยซ้ำไป ออก ออกติดธาตุทุกครั้งเลยอ่ะ อ่า ผมจะเปิด เก้าร้อย ดูได้ ได้ตัวอะไรบ้าง ได้เห็ดแล้วด้วย ตัวที่ผมอยากได้ใน ไอ ดี นี้คือเห็ด มันเปิดได้ห้าครั้งนะฮะ ผมว่า โอ้โห หมอดูสองตัว บอสปราบผี นี่ครับ โอเค ผมว่าค่อนข้างค่อนข้างโอเคนะครับ เรนเจอร์ชุดนี้ ถ้าเปิดห้าครั้งเนี่ย มันจะได้ นี่ ตู้กาชาหนึ่งครั้งครับ เพราะฉะนั้น ก็คงต้องเปิดต่อไปนะครับ อ่ะ มาดูครั้งที่สี่กันครับ อืม แปดดาวล้วนๆนะครับ โอ้ครั้งที่สี่ยังเกลือเลย <laughs> ดูครั้งที่ห้าครั้งสุดท้าย ยกเลิก สอง สาม สี่ อ่ะ ดูครั้งที่ห้า ดูสิครับว่าตัวไหนออกมา อันนี้สี่เกลือนะครับ อืม จนได้ฮะ บอสปราบผี โคนี่มีเกาะ โอเคครับ ครั้งที่ห้าก็ได้ คราวนี้ไปดูนี้ ดูซิว่าได้อะไร อืม ได้ตัวสองใบมาดู ดูตู้ฮะ ว่าได้อะไร อืม แม่มดล้วนๆ แม่มดออกง่ายนะครับ ล็อตนี้ผมมีสามตัวละ อืม อ่ะ ตัวเหลือเปิดครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ เปิดรัวๆ เจม ลูมิส เจน โอ้ เกลือมาก ไอตัวกาชาตัวลุงนี่เกลือมากจริงๆครับ ก็หมดแล้วนะครับ โอเค เปิดกาชาไป ห้าครั้ง พันห้าร้อย รูบี้ โอเค เอ่อ ยังไงใครเปิดได้อะไร คอมเมนต์ทิ้งไว้ใน ในคลิปนะครับ ขอบคุณครับผม